แล้วฉันจะเลือกอะไรอะแกมันมีเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอันถูกค่ะมันเยอะมากเฮ้ยทำไมเราอยากได้อันนี้วะแกทำไมเราอยากได้อันนี้วะอะไรเงี้ยหยิบอันนั้นเลยจะบอกว่ากองเนี้ยคือโคตรของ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 โคตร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 ฮอตและโคตรของโคตรของโคตรต้องมี ฮัลโหลยินดีต้อนรับสู่ joajie channel นะคะ Channel ที่จะมาทำคอนเทนต์รีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์แรกของรีวิว episode ของเรานะคะ ก็คือการรีวิวไพ่นั่นเอง เย้ จริงๆคอนเทนต์เราเคยมีถามกับเพื่อนๆไปนะคะว่าสนใจอยากให้เราลองทำคอนเทนต์ที่เป็นแนวดูดวงบ้างไหม ก็พบว่ามีบางส่วนเนี่ยนะคะเห็นชอบเนาะ <laughs> เห็นชอบว่าอยากให้ลองทำคอนเทนต์แนวนั้นดู ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เราอยากจะแนะนำก่อนว่าเรามีมิตรคู่ใจใครบ้าง เราเนี่ยได้แต่ละคนมาได้ยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินคิโนคุนิยะมาก ทั้งซื้อหนังสือช่วงประมาณม.ปลาย ก็มีเพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยแก มันมีไพ่แบบนึงเว้ย ที่ไม่ใช่ไพ่ทาโร่ทุกคนไปดูดวงโดยมากก็จะแบบไพ่ทาโร่หรือไพ่ฮินดูอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ศาสตร์ที่หมอดูเนาะเขาบอกว่ามีไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าภาษาอังกฤษนะคะ เขาเรียกว่า oracle card หรือว่า angel card แบบไหนก็ได้อะไรเงี้ย
Okay.
ซึ่งเราก็เลยลองไปเดินดู แล้วก็ทำ research ใน Google ว่า เฮ้ยไพ่ Angel Card ชอบแบบอันแรกอะเขาเรียกว่าไพ่อันแรกของเราควรจะเป็นอันไหน แล้วเราก็ไปค้นพบว่า เฮ้ย เราไปถูกใจกับคนนี้ มีหลายอันสะสม อันนี้เห็นหรือเปล่า นี่ ตัวนี้นะคะ น้องเขาชื่อว่า Wisdom of the Hidden Realm นะคะ ไพ่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่กองแรกเลย กองแรกจริงๆที่ซื้อมา แล้วก็เป็นกองที่เหมือนมันเชื่อมต่อกับเรามาก ประเภทที่ว่าเหมือนเป็นไกด์ส่วนตัวเลยสามารถที่จะแบบช่วยแนะนำ advice อะไรเราได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบช่วยให้คำแนะนำคนรอบข้างได้ด้วย อันนี้คือให้ดูหน้าตาว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบไพ่ทาโร่ที่เราเข้าใจนะ มันจะแบบหน้าตาแบบสวยๆอะไรแบบเนี้ย แต่ละไพ่เนี่ยเขาก็จะมีความหมายของเขา แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปตรงนั้นเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเฮ้ยแกมาพูดเรื่องอะไรวะ คือเราอยากอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าไพ่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง รีวิวนะ รีวิวเรื่องไพ่นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่มีไพ่ทาโร่เลย แต่เราก็ชอบดูดวงนะ ซึ่งในดวงก็ดูไพ่ทาโร่นะ แต่เราเป็นคนไม่ชอบดูดวงของตัวเองด้วยไพ่ทาโร่เนาะงั้นจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ ไพ่เนี่ยเท่าที่เรารู้จักนะ เอางี้มันอาจจะมีศาสตร์อื่น ก็จะมีไพ่ที่เป็นไพ่ทาโร่กับไพ่ที่เป็นไพ่ Oracle หรือ Angel Card เนี่ย ซึ่งไพ่ทาโร่เนี่ยมันก็จะเป็นไพ่แบบที่ทุกคนเห็นอะมีดาบ มีเหรียญ มีไม้ แล้วก็มีถ้วย แล้วก็จะมีพวก Major Arcana อย่างเช่นแบบThe Sun The Moon Star อะไรพวกนั้นก็ว่าไป ถ้าทุกคนเคยดูดวงอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ นี่คือเรื่องปกติเนาะอะแต่ว่าความแตกต่างของ Oracle Card คืออะไร Tarot เนี่ยในแต่ละ deck สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์เนาะการออกแบบ มันก็จะมี Tarot เวอร์ชันแบบ Origi เลย นี่ อ่ะแล้วก็จะมีทาโร่แบบที่แบบสวยงามมีการดีไซน์ข้างในแต่โดยมากแล้วข้างในอะค่ะมันก็จะเหมือนกันเหมือนกันในที่นี้ก็คือว่ามันก็จะแบ่งเป็น4อย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่ารูปภาพมันอาจจะไม่เหมือนอย่างเช่นแบบที่บอกอะมันก็จะมีไม้ถ้วยดาบเหรียญในรูปแบบต่างๆแค่เป็น illustration ที่ไม่เหมือนกันนะคะวาดรูปประกอบแตกต่างกันก็แล้วแต่ Oracle Card เนี่ยความพิเศษของมันที่เราอยากจะบอกคนคือว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความหมายของตัวเองก็คือแปลว่าแต่ละ deck จะมีความหมายไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าคนที่เขาทำไพ่แต่ละกองขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เราอ่านนะเขาจะมีการเหมือนเชื่อมต่อกับเน็กอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่แบบอะไรก็ตามที่แต่ละคนจะเรียกแล้วกันเนาะบางคนก็เรียกว่า Angel บางคนก็เรียกว่าไกด์บางคนก็เรียกว่าอะไรก็ตามตามแต่จะเรียกอ่ะทีนี้การ connect หรือการ channel มาเขาก็จะได้ข้อความมาบอกเราซึ่งไพ่แต่ละชุดเนี่ยก็จะมีความหมายของมันและวิธีการอ่านไพ่แต่ละชุดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันโดยที่ในไพ่อย่างของอันเมื่อกี้เขาก็จะมีในนั้นเขาก็จะมีไพ่มาให้เราใช่ไหมแล้วเขาก็จะมี booklet มาด้วยซึ่งไอ้ booklet อันเนี้ยสมุดเล่มเล็กๆเนี่ยก็จะมีวิธีการดูไพ่ในรูปแบบต่างๆของเขาไพ่ดูเป็นเดี่ยวดูเป็นกองดูเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีความหมายของแต่ละใบอย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยอันเนี้ยคือของสมมติของใบที่18ใช่ปะก็จะมีความหมายของมันบางกองก็จะมีให้ดูทั้งแบบแนวตั้งและกลับหัวซึ่งอันเนี้ยเป็น little details นะเป็นไส้ในของแต่ละอันซึ่งบางทีตอนเลือกก็ไม่รู้หรอกเปิดมาในหนังสือถึงได้รู้ว่าอ๋อแต่ละใบมันมีวิธีการอ่านที่แตกต่างกันนะ ดังนั้นเพื่อนๆถ้าสนใจนะคะก็อยากจะมี Oracle Card เป็นของตัวเองเนี่ยแนะนำว่าสถานที่ที่มีเยอะที่สุดที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือคิโนคุนิยะกับเพื่อนเมื่อก่อนคิโนคุนิยะเนี่ยมี section ไพ่อยู่แค่1ชั้นเท่านั้นแต่ถ้าตอนนี้ทุกคนไปที่พารากอนนะคะมีทั้งหมด 1 2 3 3 ชั้นที่เป็นตู้สูงนี้เลยนะ3ชั้นเลยนะแล้วก็เป็นชั้นแบบยาวๆแบบเหมือนเป็นชั้นวางอ่ะอีก1ชั้นคือต้องบอกเลยว่าคนไทยก็สายมูแหละลึกๆจบ part แรกไปแล้วว่าไพ่ Oracle คืออะไรถามว่าแล้วฉันจะเลือกอะไรอะแกมันมีเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอันถูกค่ะมันเยอะมากแต่อย่างแรกเลยถ้าคุณมาในทางนี้นะคะถ้าคุณมาในทางการเปิดไพ่นะคะถ้าคุณมาในทางต้องการ guidance ต้องการคำแนะนำต้องการการปรึกษาต้องการจะมีแบบดูไพ่ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าคุณมาทางนี้นะคะดังนั้นลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็มีการแบบ connect แหละ มีการแบบเชื่อมต่อกับอะไรก็ตามที่คุณเชื่อเนาะเราคนหนึ่งเป็นคนที่เชื่อว่าการที่เราได้มาเจอกับของบางอย่างคนบางคนเนี่ยหรือแม้แต่ไพ่บางกองอ่ะมันมีการดึงดูดอะไรบางอย่างในเรื่องของพลังงานเนาะดังนั้นการที่เราได้มาเจอน้องคนนี้เนี่ยมันก็มีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในน้องคนนี้ซึ่งดึงดูดเราเข้ามาและอีกมากมายที่จะตามมาเรื่อยๆแต่น้องคนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในใจถามว่าแล้วเด็กกองแรกของเพื่อนๆควรเป็นกองไหนเราก็อย่างที่บอกเดินไปเลยที่ชั้นนะคะเดินไปว่ามันมีไพ่เยอะมากให้เลือกอันที่แบบสะดุดตามากสุดอะเฮ้ยทำไมเราอยากได้อันนี้วะแกทำไมเราอยากได้อันนี้วะอะไรเงี้ยหยิบอันนั้นเลยอันนั้นคือสุดแล้วก็ลองอ่านความหมายข้างหลัง ดูแบบเราชอบดีไซน์ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็บางคนอาจจะอยากดูรีวิว ถ้าดูรีวิวแล้วก็แบบถ้าภาษาอังกฤษโอเคอะคือลองไปอ่านรีวิวใน Amazon อะพิมพ์ชื่อ deck เลย แล้วก็ search ใน Amazon ต้องบอกว่าฝรั่งเขารีวิวกันละเอียดมาก แล้วเหมือนฝรั่งทุกคนจะมี Oracle Card คนละหนึ่ง deck อะเพื่อนๆอันนี้งงมาก งงมากสูเราจะบอกว่าวิธีการเลือกของแต่ละคนมันไม่ตายตัวเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะแชร์ประสบการณ์โดยตรงของเราให้ฟังว่าเราได้น้องแต่ละคนมายังไงบ้าง น้องแต่ละคนพิเศษยังไง และเรารักเขาแค่ไหน อันแรกที่เราบอกน้องคนนี้ คนนี้คือแบบ super love คือเขาเหมือนเป็นแบบสำหรับเรานะ เขาเหมือนเป็นแม่แม่ใหญ่อะ feeling เหมือนแบบคนที่คอยดูแล คนที่คอยปกป้องอะถ้าให้เราพูดเลยนะ บางทีความคิดในหัวเราอะมันโกหกอะเพราะว่ามันเป็นความคิดที่เข้าข้างตัวเองอะแต่ไพ่อันเนี้ยไม่เคยโกหกเลย คือถ้าเรากำลังจะเดินแบบผิดทางตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรที่เรารู้ว่ามันจะพาเราไปในทางที่แบบไม่โอเคอะเปิดไพ่มาคือแบบไพ่บอกเราว่าแบบหยุด หรือไพ่แบบไป หรือเขาอาจจะ encourage ให้เราแบบอยากจะทำในอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ได้อยากทำตอนแรก แต่มันดีสำหรับเราไพ่ใบนี้ใน feeling เรามันจะเป็นในแง่ของความรู้สึก เป็นในแง่ของความคิด แล้วก็เป็นในแง่ของอารมณ์ ความคิดเนี่ยอาจจะน้อยหน่อย อารมณ์กับความรู้สึกเนี่ยจะเยอะมาก ไพ่กองเนี้ย support ได้ดีมากในเรื่องเวลาที่ต้องการ guidance ในเชิงแบบจิตวิญญาณ จิตวิญญาณในที่นี้คือจะเป็นแบบมันจะไม่ได้มีบอกอะไร specific เหมือนทาโร่นะทุกคนอย่า expect ว่ามันจะแบบฟันเดือน4เธอจะย้ายงานอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็น emotional guidance support system จริง ๆ คือมันจะช่วยชักจูง ไม่ใช่ชักจูงอ่ะ มันจะช่วยแนะนำนำทางเราได้ ยกตัวอย่างเนาะ สมมติว่าเราเปิดมาได้ไพ่ใบนี้ สมมติเราเปิดมาได้ไพ่ใบนี้ ตอนนั้นเรากำลังแบบ feeling ว่าแบบเราจะไหวปะวะ คือตอนนั้นหนักหน่วงมากอะไรเงี้ย ไพ่ใบนี้คือนกฟีนิกซ์เนาะ เราไม่รู้ว่าในกล้องมันคือไพ่นกฟีนิกซ์ ซึ่งไพ่ใบนี้ความหมายของนกฟีนิกซ์เนาะ ถ้าทุกคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์มานะคะ มันเป็นเหมือนเราเกิดใหม่เนาะ resurrection rebirth อะไรเงี้ย ดังนั้นบางอย่างที่เรามองว่ามันเหมือนจุดจบจริงๆ มันคือจุดเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีคำแปลโดยละเอียดมากๆ อยู่ในนี้ ซึ่งยิ่งทุกคนเนี่ยอยู่กับมันมากขึ้น คือไพ่ที่เราซื้อมาใช้มันมากขึ้น อยู่กับมันมากขึ้น พลังงานของเขากับเราอ่ะ มันจะยิ่ง sync กัน แล้วมันเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทกันอะเรารู้จักกันดีขึ้น message ที่เขาให้เรามา มันก็จะยิ่ง synchronize หรือสอดคล้องกับความเป็นตัวเรามากขึ้นนะ อันนี้คือกองแรกพับไว้ กองที่ 2 ที่เราได้มาคือกองนี้ กองนี้ชื่อว่า The Romance Angels โดย Doreen Virtue จะบอกว่ากองนี้คือโคตรของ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 โคตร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 ฮอตและโคตรของโคตรของโคตรต้องมี มันต้องมี เพราะอะไรรู้ปะมันเป็นไพ่สำรับที่ดีมากๆ ในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นแบบ specific กับความสัมพันธ์เป๊ะคืออย่างไอ้ไพ่กองแรกของเราอ่ะ มันจะเป็นแบบ general มันมีทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องตัวเองใช่ปะแต่ไพ่ใบนี้คือความสัมพันธ์ล้วน เน้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์เลย มันเลยชื่อว่า Romance Angel เนาะ ตอนแรกอ่ะ เราอ่ะดูใน YouTube ว่ามันจะมีแบบคนที่มาดูไพ่ Oracle ออนไลน์เนาะ ใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง เมื่อก่อนเราชอบ เราไปเปิดตาเรามา เพราะตอนนั้นนะดูคอนเทนต์ของฝรั่ง แล้วเขาก็บอกว่า Deck เนี้ยคือ must have ของคนที่จะดูเรื่องความสัมพันธ์ช่วงนั้นก็เลยแบบเฮ้ยเราอยากจะลองเอา deck นี้มาครอบครองบ้าง ไปตามหาในคิโนะของหมดแม่ของหมดจริง ของไม่ได้หมดเล่นของหมดจริง รอประมาณแบบ2เดือนมั้งแล้วเราเห็นมันขึ้นมามีสต็อกเรากดซื้อเลยซื้อออนไลน์ด้วยรีบกลัวไปหน้าร้านไม่ทันบ้านไกล deck นี้มีดียังไง สิ่งที่ใน deck เนี้ยทุกอย่างที่เราบอกเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์หมดเลย ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น มันก็จะมีตั้งแต่แบบ release your ex มันก็จะเป็น the time has come to clear your energy ก็คือถึงเวลาที่เราต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆ ที่เรามีในความสัมพันธ์ก่อนๆได้แล้ว เพื่อที่เราจะ move on ไปได้ มี calling in your soulmate หรือว่าเรากำลังอยู่ใน state ที่เรากำลัง attract คนที่มีพลังงานหรือ energy ที่ใกล้เคียงกับจุดที่เราอยู่ต้น มันมีหลายอย่างมากหรืออันนี้ very soon ก็คือเร็วๆนี้แหละ เรากำลังจะได้เจอในสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าเราต้อง ensure ว่าสิ่งที่เราปรารถนาคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ งงปะเออ ไม่งง ไม่งง เหมือนกันทุกคนจะมีเล่มแบบนี้มาให้ เพราะอย่างที่เราบอกแต่ละ deck ของ Oracle หรือ Angel Cards เขามีวิธีการอ่านไม่เหมือนกัน อันนี้เขาก็จะมีวิธีของเขา ซึ่ง deck นี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ จริงๆ อ่านค่อนข้างเข้าใจง่ายเลย ก็เป็นแค่ถามคำถามสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ มีทั้งแบบดู1ใบดู3ใบ อันนี้แล้วแต่ แต่ขอบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์น้องคนนี้ number one นะคะ number one ทุกคนมองแล้วอ่านปากนะคะ number one อ่านปากทำไมปิด เราว่าต้องมีคนไปตามสิ่งนี้แน่ๆ คือพูดเลยว่ามันคือของมันต้องมีอะว่างั้นเถอะ อันที่3นะ อันที่3อันเนี้ยเป็นอันที่เราอะคือเราเป็นคนไม่ชอบทาโร่เพราะว่าเราไม่ชอบดูดวงแบบฟันธงวงเล็บด้วยตัวเอง แต่เราชอบดูปกติเนาะ เวลาเราไปดูดวงเราก็ไม่ชอบดูกับหมอที่ฟันธงนะ เราอึดอัดเวลาถ้ามันฟันออกมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินอะไรเงี้ย คือชอบให้มันเป็น guideline มากกว่า อันที่3คืออันนี้เราเลือกจากภาพมาก่อนทุกอันต้องสวย Angel Tarot Card Doreen Virtue เหมือนกันก็คือคนเดียวกับคนที่ทำนี้ เขาออกเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเหมือนทาโร่มาด้วย คือเมื่อกี้เนาะอย่างที่เราบอกทาโร่มันจะมี 4 element หลักเนาะซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมี 4 element หลักเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะมีวิธีในการสื่อสารแต่ element ในรูปภาพไม่เหมือนกัน อย่างเช่น Eight of Earth อย่างเงี้ยก็คือ 8 เหรียญหรือ Nine of Fire Nine of Fire อย่างเงี้ยก็คือ 9 ไม้อย่างเงี้ยก็ไม้มันก็คือไฟแหละจริงๆแล้วในเชิงเนาะมันเพราะว่าไม้มันเป็นสัญลักษณ์ของ passion การพุ่งไปข้างหน้า คือ deck เนี้ยจริงๆมันคือ tarot in disguise นะคะแต่ว่าแค่รูปภาพมันแบบเฮ้ยทุกคนดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ต้องตีลังกา Four of Earth ก็คือสี่เหรียญนะคะเราอาจจะดูไม่ออกว่าเฮ้ยหน้าตามันไม่เหมือนไพ่ทาโร่ทั่วไปเลย คือ deck เนี้ยเราใช้เป็นการดูประกอบกันแล้วกันเนาะ deck นี้สำหรับเราอะเราไม่สามารถใช้ deck นี้ในการดูเดี่ยวได้ มันเป็นเหมือน support สำหรับเราอะมันเป็น deck ที่เราเอาไว้ใช้ support deck อื่นๆ ที่เราเปิดให้เราได้ information มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวหลัก อันนี้ถ้าถามว่าเป็น love ไหมก็ กลางๆละกันคือมีหรือไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เป็น deck ที่แบบถ้ามีพื้นที่กระเป๋าจำกัดก็อาจจะไม่ได้พกอันนี้ไป ว่าก็ถือว่าเป็น deck ที่3แล้วก็ภาพสวยมาก แต่เรากับน้องเขามันเหมือนเราไม่ได้เชื่อมต่อกันขนาดถัดมาอันนี้ น่ารักปะซูม ซูม ซูม Pagan Cat Tarot of Pagan Cat เป็นเรื่องของแมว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 คือกองเนี้ยต้องบอกว่าเพื่อนอะซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิด เพราะเห็นว่าเราอะมันสายมู อย่างที่บอกเรากับทาโร่อะยังไม่ได้สนิทไม่ว่าจะอยู่ในดีไซน์ไหนดังนั้นอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้มากอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็น่ารักดีนะ เขาจะทำเป็นแบบเป็นรูปแมวอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้เยอะ อาจจะยังไม่ได้พูดถึงพวกทาโร่มากเท่าไหร่เนาะ เพราะวันนี้เราอยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ Oracle Card มากกว่า และถ้าทุกคนอยากจะมีมันเนี่ยมันดีกับเรายังไง อันนี้แค่ให้มาดูว่าระหว่างทางเราก็มีทาโร่เข้ามาด้วย อันถัดมาอันนี้มาใน packaging สวยมาก ฉันนึกว่าฉันเป็น Doctor Strange แก สวยปะทำท่าสิ เปิดโลกมิติ multiverse แป๊บ อันนี้คือสวยชิบหาย ชื่อว่า Rumi Oracle Rumi เป็นเหมือน god ทางด้านเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งไพ่เนี้ยจะมาจากหนังสือคำสอนของรูมิ คือไพ่มันจะแบบ abstract นิดนึงนะ อย่างเช่นแบบ ภาพก็จะแบบ abstract นิดนึง บางทีเวลาที่ไพ่มันรูปร่างหน้าตามันค่อนข้างแบบ abstract มากอะไรเงี้ย ปกติเวลาดูอะเราจะต้องดูแล้วเราไปกับความรู้สึก เพราะว่ารูปภาพอะค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แปลความหมายด้วยรูป แต่มันแปลด้วย feeling เวลาเราเห็นมันแล้วเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย พวกภาพ abstract ในไพ่อะโดยมากก็เป็นตาม feeling ยิ่งกว่าอันที่เราเห็นรูปชัดๆเนาะ ซึ่งเวลาที่เราอ่านไพ่เนี่ย บางคนก็แปลออกมาไม่เหมือนกันเนาะ หมอแต่ละคน คนดูอีเวนเราที่ไม่ใช่หมอแต่มาดูกันเองอะไรเงี้ย เราก็แปลไม่เหมือนกัน มันขึ้นกับว่าเราอะจับอะไรได้ในไพ่ใบนี้เราก็จะแปลความหมายออกมา อย่างไพ่ใบนี้บางคนอาจจะมองว่าเศร้า บางคนอาจจะมองว่าหลุดพ้น บางคนอาจจะมองว่าสงบแล้วแต่ ไม่มีอะไรผิดถูกในการดูนะคะ ทุกคนอยากให้เข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองนะ เราไม่เหมือนกันแต่ละคน อันนี้หนังสือสวยมากกระดาษสีเหลือง นวลน่าอ่านมาก แต่ดูแบบคำอธิบายไพ่ใบหนึ่งคือประมาณแบบ 3-4 หน้า แล้วก็ของอันเนี้ยข้อดีคือเขาจะมีพวกแบบเหมือนเป็น ritual ด้วยว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อ honor หรือว่าเพื่อช่วยให้เราคลายจากความกังวลอะไรต่างๆ ถ้าเรามีเนาะหรือว่าทำให้เรา happy มากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ที่มาของมันเราไม่ได้ไปซื้อเองแต่ว่ามีขายที่คิโนะเหมือนกัน อันนี้พอดีว่าตอนทำงานเขามีจับ buddy แล้ว buddy ก็มาถามเพื่อนเราว่าซื้ออะไรให้เราดี เพื่อนเราก็ตอบเข้าไปอย่างน่ารักว่าซื้อไพ่สิก็รู้ใจอะนะ ก็เลยได้มาอีก deck หนึ่ง อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เยอะ แต่เป็นไพ่ที่หยิบขึ้นมาใบเดียวแล้ว สามารถจะตอบโจทย์ในคำถามบางเรื่องได้เลย มันจะค่อนข้างลึกมาก ปกติเราจะใช้ไพ่กองนี้เมื่อ เรารู้สึกว่าเราต้องการ deep emotional support มากๆมันจะรู้สึกอยากจะเปิดไพ่กองนี้ขึ้นมาเอง แล้วแบบใบเดียวจบไพ่กองอื่นอาจจะต้องเปิดแบบร่วมกันหลายๆอันเพื่อให้ได้แบบข้อมูลแต่อันเนี้ยคือโดยมากแบบใบเดียวแล้วเราก็อาจจะแบบนั่งสมาธิหรืออะไรต่อจากนั้นนิดนึงอะไรเงี้ย ไพ่ใบนี้ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ เราอาจจะไม่ได้นำเป็นพิเศษ มันค่อนข้าง abstract แต่เราเชื่อว่ามันมาหาเราด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ดังนั้นน้องก็เป็นหนึ่งในคนโปรดของเราเหมือนกัน นะคะ ถัดมาคืออันนี้เริ่มเป็นล็อตล่าสุดที่เราได้มา วันนั้นคือไปคิโนะแล้วก็แบบเกิดความคลั่งซื้อมา4 deck 4อัน อันนี้ถัดมาคือกองนี้ ชื่อว่า askyourguides อันนี้นะคะ Ask Your Guide ตัวนี้เป็น Oracle Card ของ Sonia Choquette อ่านไม่ออก เอาเป็นว่าดูรูปไปก่อนเนาะประมาณนี้ อันเนี้ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆนะ คล้ายๆกับกองนี้ แต่เรายังไม่สนิทกับเขามาก เพราะว่าเราเพิ่งได้เขามาเมื่อไม่เกิน 3-4 เดือนที่แล้วเอง อันเนี้ยได้มาเกิน 10 น่าจะเกิน 10 ปีแล้วอะคือค่อนข้าง strong กับเรา ไพ่ใบนี้ก็ดีนะคะ กองเนี้ยเราก็ใช้คล้ายๆกับกองนี้เลยสองกองนี้เราใช้คล้ายๆกัน คือไม่มาเดี่ยวๆแต่จะใช้เป็นกองที่ใช้ support เนื้อหาของspread เนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนจบว่าแล้วไอ้ที่มีทั้งหมดเนี่ยมันดูยังไงบ้างเนาะ ถัดมาก็คือ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้รู้วิธีใช้มาก เพราะกองนี้ชื่อว่า Healing Chakra จักระนี่ก็คือ Healing Light อันนี้เป็นไพ่ที่เหมือนช่วยให้เรา align กับตัวจักระ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะ ตัวจักระค่ะเป็นศาสตร์ เราไม่รู้ว่าคนจะใช้มันว่าอะไร แต่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบขึ้นมานะคะ จริงๆมันเริ่มต้นที่อินเดีย ในร่างกายเราเนี่ยมีจักระ จักระมันคือจุดของพลังงานเนาะ จะมีประมาณแบบหัว200กว่าจุดเลย แต่ว่าจักระหลักเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 อัน จักระก็จะถูกไปตามสี เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ นี่คือหน้าตาของจักระเนาะ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะส่งพลังงานเขาอธิบายมาอย่างนั้นเนาะ เพื่อให้ทั่วร่างกายเราเนี่ยสร้างเป็นเหมือนออร่าขึ้นมาเนาะ ในทางความเชื่อของคนอินเดีย คือถ้าจักระของเราในแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ balance จุดไหนหนึ่งมันมาก จุดไหนหนึ่งมันเยอะน้อยเกินไปอะไรยังไงเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ balance แล้วมันจะส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์อะไรต่างๆ ซึ่งไพ่กองนี้มันทำมาเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจว่าณปัจจุบันจักระไหนของเราที่เราควรจะ work หรือว่าควรจะรักษาก่อน การรักษาเนี่ยมันก็มีหลายแบบในนี้คือเขาก็จะมีบอกว่าต้องใช้คริสตัลอะไรบ้าง แล้วมีเหมือนแบบ spirit animal หรือสัตว์ที่แบบสัตว์อะไรที่สามารถเข้ามาช่วยเป็น energy support อะไรตรงนี้ได้เนาะซึ่งอันเนี้ยถ้าคนที่สนใจเรื่องจักระจริงๆก็ลองไปศึกษาดูได้นะ แต่สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาในวงการ Angel Card อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อินกับอันนี้มาก ก็อาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสตัวนี้มาก แต่ถ้าใครที่อยากศึกษาหรือสนใจเพิ่มเรื่องการแบบทำจักระ alignment อย่างเงี้ย ก็ลองมาศึกษาดูได้ อันนี้ก็เป็น deck ที่ดี เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเนาะ เพราะว่ามันมีวิธีการอ่านค่อนข้างซับซ้อน มันต้องเปิดแยกเป็น4กองอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะค่อนข้างเป็นเหมือน ดมา get อีกนิดนึงนะใน Oracle Card ถัดมาคนนี้เป็นน้องรักเขาสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ น้องคนนี้คือเรกิเรกิหรือภาษาไทยคือเรกินะคะเรกิ Oracle Deck ต้องบอกว่าเรกิเนี่ยเป็นศาสตร์ของพลังงานอย่างหนึ่งเนาะอันนี้มาจากญี่ปุ่น ซึ่งมันจะเป็นศาสตร์เรื่องการรักษา แล้วก็ healing เยียวยาต่างๆ โดยใช้พลังงาน จริงๆ ถ้ามีโอกาสเราอยากมาอธิบายเรื่องนี้ แต่ว่าเรกิเนี่ยต้องแยกไปอีก session หนึ่งเลย ไพ่ของเรกิเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ energy ต่างๆ เป็นหลักเรื่องของพลังงาน แล้วก็จริงๆอะวิธีการอ่านไพ่ deck เนี้ยเราสามารถที่จะอ่านแบบซับซ้อนมากๆได้เลย เปิดรูปให้ดูเป็นตัวอย่างเห็นอันนี้ปะ ไพ่ทั้งกองอะสามารถเอามาวางเรียงกันเป็นอย่างเงี้ยเป็น spread ทั้งอันได้เลยแล้วแปลความหมาย มันจะค่อนข้างแบบ full มากๆอะแล้วไพ่แต่ละชนิดถ้าอยู่ชนกับไพ่หลักอะไรเงี้ยก็จะมีการแปลความหมายที่ไม่เหมือนกัน เราเคยลองทำครั้งหนึ่งแบบเต็มๆอย่างเงี้ยเลยนะขนลุกนะพูดจริงทำไปเล่น แต่ว่าไพ่เนี้ยถ้ากางแบบเต็มอะคือกองเดียวอยู่เหมือนกัน มันบอกทุกแง่มุม สุขภาพครอบครัวความรักการงานตัวเอง spiritual ทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าดูเป็นแบบเต็มแบบเมื่อกี้นะที่โชว์รูปให้ดู แต่ว่าณปัจจุบันอะเราชอบให้มันเห็นในหลาย ๆ แง่มุม เพราะไพ่แต่ละอันมันมีพลังงานน่ารักคนละแบบอะไรเงี้ย เราชอบเปิดหลาย ๆ กองพร้อมกัน กองเนี้ยเราก็ยังใช้เป็น support เหมือนกัน เดี๋ยวตอนจบจะบอกทีว่าปัจจุบันเราใช้ spread แบบไหนบ้าง ใครที่สนใจหรือศึกษาด้านเรกิก็จะค่อนข้างอินแล้วก็เข้าใจความหมายของไพ่เซตนี้เลยแหละมันก็มาจากเรื่องของเรกิ สุดท้ายแล้วทุกคนไพ่ใบนี้มาจากหนังสือที่เราอ่าน ชื่อว่า Ask and It is Given ไพ่นี้นะคะมาจาก Esther and Jerry Hicks นะคะ ทุกคนอาจจะพอได้ยินชื่ออยู่บ้าง เขาทำหนังสือเรื่องนี้เลย Ask and It is Given แต่ว่าเขามาทำเป็น Oracle Card ด้วย ซึ่งเราอ่านหนังสือเขาอยู่แล้วเรารู้สึกอยากจะสอย <laughs> มาเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไพ่อันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นไพ่ประกอบเหมือนกันเนาะอาจจะบางคนอาจจะใช้เป็นเหมือน daily ก็ได้ ไพ่มันก็จะมีใบเดียวมีความหมายจะไม่มีbooklet มาให้เป็นหนังสือ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย อย่างหน้าไพ่ใบนี้เขาก็จะพูดเกี่ยวกับว่า my uncontrolled thoughts are not to be feared ก็คือความคิดที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัว แล้วเขาก็จะมีความหมาย detail อยู่ข้างในแบบนี้ เราใช้อันนี้เหมือนกันเป็น support system เดี๋ยวขอไปหยิบอีกอันนึงมาให้ดูอันสุดท้าย อันสุดท้ายอันนี้ถ้าใครมองว่าพวกไพ่เนี่ยมันยังซับซ้อนเกินนะ เราแนะนำเล่มนี้ เล่มนี้เราใช้เป็นหนึ่งในอันที่ช่วยในการช่วยเหมือน set intention ของเราในแต่ละวัน แล้วก็เป็นเหมือน daily reminder เนี่ยเขาใช้คำว่า daily oracle เลยมันเราก็ถามแหละว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะรู้ในวันนี้หรือว่าตั้งจิตปุ๊บเปิดมาหน้าไหนก็ได้ มันก็จะมีแต่ละหน้ามันก็จะมีคำบอกของมันแค่นี้เลยสั้นๆ เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็น quote สั้นๆอะ ซึ่งแบบจริงๆนะมัน peak นะ <laughs> อย่างวันนี้เราทำคลิปตัวอันนี้ครั้งแรกใช่ปะเปิดมาเขาบอกว่าเฮ้ยทำเลยอ่ะโอเค อันนี้เป็นถือว่าเป็นสำหรับคนที่ยังไม่ได้แบบอยากจะ invest มากในทั้งเวลาและต่างๆ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่ในจุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ได้เป็นไพ่เป็นแค่หนังสือเฉย ไพ่แต่ละอันน่ะต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีใครจับหรือมีการดูให้ใครก็ตามดูให้ตัวเองดูให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่อไว้ไพ่มันจะสะสมพลังงานของคนที่ดูหรือคนที่เราดูให้มัน connect กับไพ่เราเหมือนกันดังนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะดูไพ่ให้ใครเนี่ยเราต้องเคลียร์พลังงานก่อนเสมอแต่ละคนมีวิธีของตัวเองบางคนจะถือด้วยมือตั้ง intention ตั้งจิตให้ช่วยแบบเคลียร์พลังงานในไพ่ก็ได้หรือบางคนก็ เคาะอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่เราชอบเคาะเราก็สับไพ่แต่ละกองเนี่ยเราจะดูได้หลายแบบมากๆแต่ต้องบอกว่าของเราอะเรามีทั้งดูในแบบที่เขาแนะนำแล้วก็เราทำ spread ของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยที่เรามองว่าอันนี้มันเหมาะกับเราเนาะสมมติเราสับปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเรื่องการสับก็เป็นสไตล์ส่วนตัวเหมือนกันบางคนชอบแบ่ง3กองหยิบขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเราชอบสับให้ไพ่มันหล่นมาเองเพราะเราชอบที่มันพยายามจะออกมาจากกองยกตัวอย่างนะคะจากไพ่ใบนี้อันนี้สมมติเราสับนะแล้วมันดีดออกมาเราอะจะใช้ไพ่ใบเนี้ย3กอง อันนี้บอกไว้เพื่อเป็นไอเดีย ครับ นี่ไม่ได้มาดูดวงให้นะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูทุกคนจะได้พอมีไอเดียเวลาไปซื้อว่าอ๋อ มันทำแบบนี้ได้นะแกแต่ว่าแต่ละคนน่ะต้องบอกว่ามีวิธีการดูของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันดังนั้นอันนี้มันเป็นแค่ reference ของเราในการดูของเราเนาะทุกคนก็ย่อมไปปรับให้มันเข้ากับวิธีการดูของแต่ละคนได้นะคะเราถ่ายจากมือถือนะภาพมันอาจจะเบลอนิดนึงอันนี้จะเป็นตัวอย่างของ spread ปกติที่เวลาเราเปิดเนาะก็จะมีอย่างอันเนี้ยก็คือตัวกองหลักก็จะเปิด3ใบแล้วก็ปกติเราจะใช้ไพ่ ก้นสำรับด้วยอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนธีมที่คลุมทุกอันอีกทีหนึ่งอันเนี้ยมันจะแบ่งเป็น3ช่วงเวลาอันเนี้ยเป็นเรื่องของเวลาก็จะมีเรื่องของสิ่งที่เกิดอยู่ตอนนี้สิ่งที่เขา suggest ให้เราทำก็คือไพ่เนาะแล้วก็สิ่งที่ถ้าเราทำไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือธีมที่คลุมอีกทีนึงแล้วก็เรื่องความรักก็มีเหมือนกันแล้วแต่เซนส์จะไปแบบไหนก็ได้จะเป็นของสอดคล้องกับไทม์ไลน์ปัจจุบันบางคนจะเปิดแบบไม่สอดคล้องเลยก็ได้แต่เราเปิดเป็นสอดคล้องตามเวลาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไอ้ตัวที่เป็นทาโร่เนี้ยเราเปิดมาเป็นตัวที่เป็น support เนาะ3ใบตามช่วงเวลาเหมือนกันไพ่อันนี้มันคือตัวที่เป็น ask your guide นะเราก็จะเปิด1ใบเป็นเหมือนช่วยดู ช่วยประกอบในแง่ของเรื่องเกี่ยวกับ spirituality เพิ่มเติมแล้วก็จะมี askanditisgiven ใบหนึ่งในเรื่องของพวก manifestation ต่างๆแล้วก็จะมี Reiki อีก2ใบอันนี้ที่เราดูประกอบซึ่งอันเนี้ยสำหรับเรานะปัจจุบันนะถือว่า มันเป็นอันที่ค่อนข้างลงตัวมากๆแล้วก็ในหลายๆเรื่องที่ถามมันตอบเราค่อนข้างครบเลยทั้งในเรื่องของ general มีเรื่องงานด้วยบางครั้งความรู้สึกความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือมาครบอันนี้ก็เลยเป็นเขาเรียกเป็น spread โปรดของเราละกันแต่ถ้ารีบๆบางทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเปิดแค่บาง deck ที่เรารู้สึก connect ก็ได้จบ Part ของไพ่มีอะไรบ้าง แล้วก็อันนี้เป็น example ของ spread นะคะ ดียังไง ทุกคนควรมีหรือเปล่า เราต้องตอบว่าแล้วแต่บางคนอยากที่จะมี เราก็แนะนำนะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะ connect กับ intuition กับ guide กับ spirit หรืออะไรก็ตามที่เราเชื่อหรือเราเรียก มันก็เป็นเหมือนช่องทางหนึ่งในการที่เราสามารถ connect ได้ จริงๆเราเป็น the best teacher ของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นก็ถือว่าแนะนำเราไม่ regret เลยที่เริ่มได้รับกองแรกเข้ามาแล้วก็ไม่หยุดอีกเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้อินอะไรในสิ่งนี้ก็เป็นทางเลือกของแต่ละคนเหมือนกัน ไม่มีอะไรผิดหรือถูก แต่แค่บอกว่าถ้าสนใจ Oracle Card ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่จะฝึกในการที่จะเชื่อมต่อ Connect หรือหา advice อะไรต่างๆจากไพ่เนาะเราอาจจะยังไม่ได้ต้องไปที่ Tarot หรือบางคนถนัดที่ Tarot ก็เชิญไปต่อได้เลย แต่เราอะชอบที่อันนี้มากกว่า
Okay.
มันเป็นทางของเราเลยเนาะยาวเลย ตั้งใจจะให้ไม่ยาว ก็ ใครมีคำถามอะไรนะ หรือสนใจอะไรเงี้ย ลองพิมพ์มาคุยกันได้เนาะ หรือว่ามี deck ไหนในครอบครองแล้ว หรือว่ามีอะไรเหมือนกับเราก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะจ๊ะ อันนี้ตื่นเต้นมาก ไม่เคยทำคอนเทนต์แนวนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้ก็คือทำแต่ cast เกมอย่างเดียว แต่รู้สึกว่ามันถูกดึงดูดให้ทำอะไรแนวนี้เนาะ เอาเป็นว่าในคลิปหน้าถ้าสนใจในอันนี้แล้วอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมบ้างก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้เนาะ สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำเราดูก่อน อาจจะมาทำเป็น pick a card ที่เป็นแบบเลือกกองไพ่อะไรเงี้ย หรืออาจจะทำเป็นราศีอันนี้ยังไม่แน่ใจ ขอดูก่อนว่าตอนนั้นมันรู้สึกว่าอยากทำอะไรเนาะ แต่ว่าลองพิมพ์มาเป็นไกด์ดูก่อนได้นะคะ ว่าอยากดูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปแรกฝาก joajie channel รีวิวด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากช่องด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณที่มาดูกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ